ผมเป็นคนเข้มแข็งไม่เคยแพ้อะไร ไม่เคยแพ้ใคร ไม่เคยแพ้เมียด้วย ไม่เหมือนเมียผม โอ้โห อ่อนแอทำอะไรก็แพ้ ขี้แพ้ ไม่เชื่อ ลองไปดูสิ อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าผมขี้โม้ ล้างจาน เมียผมก็แพ้น้ำยาล้างจาน ผมสงสาร ผมก็ล้างให้ นี่แหละ พวกคนขี้แพ้ กวาดบ้าน เมียก็แพ้น้ำยากวาดบ้านอีก ผมสงสาร ผมก็เลยกวาดให้ เฮ้ย เบื่อกับเมียที่อ่อนแอจริงๆ ถูบ้าน เมียก็แพ้น้ำยาถูพื้น ไอเราเห็นแล้วก็ส่ายหน้า โอ้ เบื่อพวกเมียอ่อนแอก็อย่างนี้แหละ เลยสงสาร ก็เลยอ่ะ ช่วยถูให้หน่อยแล้วกัน ผมหมั่นไส้ผมก็เลยไล่ให้ไปทำอะไรที่ไม่แพ้ซะ เนี่ย เป็นไงล่ะ คนอ่อนแอก็งี้แหละ ต้องมานั่งเล่นนอนเล่นทำอะไรไม่ได้นะ สู้คนเข้มแข็งอย่างผมก็ไม่ได้ เฮ้ย เกิดมาเข้มแข็ง ต้องให้เป็นที่พึ่งพาของพวกอ่อนแอตลอด <laughs> สะใจ